คำเตือน หากใจไม่แข็งห้ามดูรายการ บ๊อกVlog เพราะคุณจะโดนตกเป็นทาสน้องๆแบบไม่รู้ตัว ถ้าไม่เชื่อลองชมรายการได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมป๊อปปี้กับรายการ บ๊อกVlog X Dog Show แน่นอนครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายคนคงจะได้ฟังและกับสิบน้องหมาสายพันธุ์ตัวเล็กที่เลี้ยงง่ายอยู่ในคอนโดครับแต่พอพูดแบบนี้น้องหมาไซส์ใหญ่ของเราก็เสียใจกันแย่เลยวันนี้ผมก็เลยนำพาสิบสายพันธุ์หมาตัวใหญ่ที่ใจดีมาแนะนำให้กับเพื่อนๆของเราได้รู้จักกันครับซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหหมาตัวใหญ่น่าจะโหดแรงก็เยอะน่ากลัวและจะเลี้ยงยากไหมแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหมาพันธุ์ใหญ่ครับแต่หัวใจมุ้งมิ้งซะเหลือเกินครับจะมีสายพันธุ์อะไรบ้างไปชมกันเลย สายพันธุ์แรกครับนั่นก็คือ Giant Alaskan Malamute ที่มีน้ำหนักถึงแปดสิบหกกิโลกรัมทั้งยังมีความสูงถึงแปดสิบเซนติเมตรเออ ดูไปดูมานี่ก็เรียกได้ว่าหมีเลยดีกว่าครับเพราะว่าตัวใหญ่มากนะแต่เดี๋ยวฟังนิสัยของน้องก่อนนะครับนิสัยของน้องเป็นมิตรรักสงบและสุภาพเหมาะมากๆครับกับการเลี้ยงไว้ในบ้านที่มีสมาชิกเด็กๆที่กำลังซนเพราะว่าด้วยพวกมันอดทนกับการเล่นแรงๆของเด็กๆได้ต่อมาคือ Blue Maltese ครับเจ้าตัวนี้นะครับถ้าแค่เห็นหน้าก็รู้สึกว่าไม่กล้าเข้าไปเล่นด้วยแล้วด้วยส่วนสูงที่ถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรและน้ำหนักเกือบหกสิบกิโลกรัมบวกกับหน้าตาย่นย่นดูเคร่งขรึมดูรวมๆแล้วก็โหดไม่ใช่เล่นแต่ถ้าได้เข้าไปทำความรู้จักกับน้องแล้วแล้วก็รู้ได้เลยว่าไร้เดียงสาอ่อนหวานขี้อ้อนและก็รักเจ้าของเป็นที่สุดครับเจ้าหมาพันธุ์นี้นะครับถือเป็นหมาที่ฝึกฝนได้ง่ายใครอยากจะเลี้ยงเจ้าตัวนี้ต้องวางแผนเรื่องฝึกฝนตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าวันหนึ่งถ้าน้องโตขึ้นมาแล้วถ้าไม่ได้ฝึกฝนให้รอให้คอยตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาเราจะลังน้องไว้ไม่อยู่นะครับ ต่อมาคือเจ้าหมานางแบบเกรเดนครับด้วยรูปร่างสูงยาวแต่เพรียวลมของมันที่ทำให้ได้รับฉายานี้มาเจ้าตัวนี้แม้ตัวจะสูงใหญ่แต่ก็ชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมาตัวเล็กๆครับสังเกตได้ว่าเผลอไม่ได้ฮะต้องชอบมาแอบนั่งตักเจ้าของเสมอนอกจากมันจะมีนิสัยดีไม่ก้าวร้าวและขี้อ้อนกับเจ้าของสุดๆแล้วแล้วก็มันยังเป็นมิตรและก็เข้ากับทั้งสัตว์ชนิดอื่นๆได้ด้วยรวมถึงเด็กและรวมถึงคนแปลกหน้าเอ๊ะมันยังไงนะ ต่อมากับสายพันธุ์นิวฟาวแลนด์ครับเจ้าตัวนี้เป็นน้องหมาที่รักการว่ายน้ำมากเนื่องจากสัญชาตญาณของมันครับได้รับการพัฒนามาเพื่อช่วยเหลือทางน้ำโดยเฉพาะครับพวกมันต้องการมีส่วนร่วมในครอบครัวอย่างสูงแม้ว่าจะไม่ดื้อไม่ซนอยู่นิ่งได้นานแต่ก็ไม่ชอบอยู่ลำพังครับต้องการความรักการดูแลเอาใจใส่จากครอบครัวอยู่เสมอใครอยากมีน้องหมีเอ้ยใครอยากมีน้องหมาเอาไว้ในอ้อมกอดแล้วแล้วก็แนะนำเลยครับมากอดนิวฟาวแลนด์อุ่นแน่นอนครับ สายพันธุ์ต่อมาคือ Irish Wolfhound ครับ ที่มีดีกรีเป็นหมาสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลก ด้วยส่วนสูงกว่า แปดสิบเจ็ด เซนติเมตร และเชื่อเถอะว่า นี่คือหมาที่แสนจะใจดี ช่างประจบสุภาพ เชื่อฟังคำสั่งไม่ดื้อไม่ซน ชอบอยู่เงียบๆ แต่ก็ติดเจ้าของมากๆ เจ้าตัวนี้นะครับไม่ค่อยชอบเคลื่อนไหว หรือจะเรียกได้ว่าขี้เกียจเลยก็ว่าได้ครับ เราเลยพามันไปออกกำลังกายเดินเล่นบ่อยๆ ยืดเส้นยืดสายน้องๆ จะทำให้น้องไม่ขี้เกียจด้วยครับ ต่อมาเลยครับนั่นก็คือ French Mastiff ครับ เจ้าหมาหน้าโหดตัวใหญ่ที่ดูแล้วไม่เป็นมิตร แต่ถ้าได้สัมผัสตัวตนของน้องจริงๆแล้ว รู้เลยครับว่าเป็นหมาที่ใส่ใจครอบครัวและรักเจ้าของมาก ที่สำคัญคืออยู่กับเด็กๆได้ดี รู้จักที่จะยั้งแรงของตัวเองไว้ในขณะที่เล่นด้วย แต่ในขณะเดียวกันครับ ด้วยสัญชาตญาณของหมาอารักขา พวกมันหวงอาณาเขตมาก เรียกได้ว่าเป็นหมาที่พร้อมจะปกป้องบ้านและก็ครอบครัวเจ้าของแบบร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห เรียกได้ว่าใครเป็นหัวขโมยต้องกลัวเลยล่ะครับ ต่อมากันที่ Great Pyrenees เจ้าหมาขนฟูดูสง่าที่มองเผินๆก็คล้ายหมีขั้วโลกเหมือนกันนะ เดิมทีนี่นะครับ เจ้าหมาสายพันธุ์นี้เป็นหมาต้อนแกะทำให้มันมีสัญชาตญาณในการปกป้องทรัพย์สิน เป็นน้องหมาอารักขานั่นเอง คนที่สนใจจะเลี้ยงน้องหมาสายพันธุ์นี้ครับ ก็ต้องฝึกฝนมันออกไปเจอสังคมบ่อยๆ รวมถึงให้มันได้เล่นกับเด็กๆบ่อยๆนะครับ จะได้คุ้นเคยกัน และก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยเลย มาต่อกันที่หมาหน้าโหดอีกตัวหนึ่งครับ กับ Bernese Mountain Dog ถึงหน้าจะโหดแต่บอกเลยว่านิสัยเนี่ยขัดกับหน้าตาซะลิบลับเลย เพราะมันทั้งเป็นมิตร น่ารักอ่อนโยน ไม่ก้าวร้าว อดทนกับเด็กๆ แล้วก็ไม่ขี้รำคาญครับ แต่อาจจะมีติดขี้เกียจไปบ้าง คนที่เลี้ยงสายพันธุ์นี้นะครับ ต้องเป็นคนที่มีเวลา พาน้องออกไปหากิจกรรมทำอยู่เสมอๆนะครับ สายพันธุ์ต่อมาครับคือเซนต์เบอร์นาร์ดครับ แค่ได้ยินชื่อก็รู้แล้วแหละว่าเป็นน้องหมาที่ใจดี อาจจะด้วยเพราะว่าภาพลักษณ์ที่ติดตราตรึงมาตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องบีโธเฟน ผมบอกเลยนะครับว่าน้องหมาที่เหมาะกับครอบครัวมากๆ ทั้งรักเด็ก อ่อนโยน แถมยังเป็นมิตรมากๆ ชอบมีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรมของสมาชิกในครอบครัว และยังเป็นหนึ่งในหมาที่ถูกฝึกให้ทำงานกู้ภัยได้อย่างดีด้วยครับ สุดท้ายลีออนเบอร์เกอร์แหมไม่ได้ชื่อแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แต่เป็นชื่อสายพันธุ์หมาครับ นี่แหละหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักน้อง โดยรูปร่างหน้าตาที่เหมือนราชสีห์ของมัน จึงทำให้ดูน่ากลัวน่าเกรงขามไม่ใช่น้อย แต่นั่นก็ไม่ได้ลดความน่ารักของพวกมันไปได้เลย เจ้าตัวนี้นะครับเป็นมิตรขี้เล่น ปรับตัวเก่ง ช่างแสนประจบ แล้วก็เอาใจเจ้าของได้ดี แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการความรักและการดูแลค่อนข้างสูง ใครจะเลี้ยงเจ้าตัวนี้ก็ต้องพาเขาออกไปเจอสังคมตั้งแต่เด็กๆนะครับ ไม่งั้นอาจจะทำให้เกิดความกลัวและก้าวร้าวต่อคนแปลกหน้าได้ครับ จากที่ผมแนะนำไปนะครับ มีสายพันธุ์ไหนที่เข้าไปอยู่ในใจของเพื่อนๆกันบ้าง แต่ก่อนที่จะตัดสินใจเลี้ยงน้องหมาไซส์ใหญ่นะครับ คือการสำรวจพื้นที่ของเราก่อน ว่ากว้างใหญ่เพียงพอไหม เพราะยิ่งน้องหมาตัวใหญ่มากแค่ไหนก็ต้องการพื้นที่ในการวิ่งเล่นมากขึ้นเท่านั้นด้วย เพื่อนๆคนไหนครับเลี้ยงน้องหมาพันธุ์ใหญ่อยู่แล้วอยากจะแชร์เรื่องราวประสบการณ์ดีๆ ก็สามารถ inbox มาบอกเราได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะชมความสนุกความบันเทิงที่ทั้งหาที่กินที่เที่ยวที่ทำกิจกรรมสนุกๆครับรวมถึงรวบรวมข้อมูลของน้องหมาดีๆมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้ ก็ติดตามรายการ บ๊อกVlog ของเราด้วยทั้งใน YouTube และ Facebook Thailand International Dog Show ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะว่าเราอยากให้คุณผู้ชมได้รับสิ่งดีๆไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย อีกรอบหนึ่งเพราะว่าอยากให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและความน่ารักของน้องหมาที่เรามานำเสนอด้วยนะครับ นอกจากนี้เราจะทำการคัดไฮไลท์สนุกๆลงไปใน TikTok Dog Show underscore Pet Variety สำหรับวันนี้เราขอลาคุณผู้ชมไปก่อน อี พี หน้าจะสนุกขนาดไหนเจอกันครับ